รู้หรือไม่ทุกวันนี้การเล่นเกมสามารถยึดเป็นอาชีพหลักมีรายได้ที่ค่อนข้างสูง อย่างอาชีพสตรีมเมอร์หรือนักกีฬา e-sport ทำให้เด็กๆหลายคนอยากมีอาชีพเหล่านี้บ้าง แล้วก็เอามาเป็นข้ออ้างในการเล่นเกม คุณพ่อคุณแม่จะมีวิธีพูดคุยกับลูกยังไง วันนี้คุณหมอใจดี แพทย์หญิงปราณีปวินชนา มีคำแนะนำดีๆมาฝากค่ะ
หมอจะแนะนำว่าให้ผู้ปกครองเองเนี่ยจะต้องถามเด็กเองก่อนด้วยนะคะว่าคำว่าโปรแกรมเมอร์คำว่านักกีฬา e-sport ของเด็กเขามีคำจำกัดความว่ายังไง เพราะแต่ละคนเนี่ยมีคำจำกัดความไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้มันก็จะมีพวก Streamer มีพวก YouTuber อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเด็กหลายคนเนี่ยก็อาจจะเห็นพวก YouTuber เหล่านี้เนี่ยเป็นไอดอลนะคะแล้วก็ต้องถามก่อนว่าความคาดหวังของเด็กเนี่ยคือต้องการอะไรนะคะ อย่างเช่นเด็กเนี่ยต้องการที่จะเป็นสตรีมเมอร์เพื่อที่จะหารายได้ ตรงนี้การที่เราไปขัดแย้งกับเด็กโดยที่เราเองก็ไม่ได้หาข้อมูล หรือไม่ได้พูดคุยกับเด็กด้วยเหตุผลเนี่ยเด็กเองก็จะคิดว่าผู้ใหญ่เองไม่พยายามที่จะทำความเข้าใจ ผู้ปกครองเองต้องไปทำการบ้านค่ะ ว่าสิ่งที่เด็กบอกว่าอยากเป็นมันต้องมีเส้นทางยังไงบ้างที่จะทำให้ได้ไปถึงจุดนั้นได้นะคะ อย่างเช่นเด็กอาจจะชอบบอกว่าอยากเป็นนักกีฬา e-sport แต่เด็กรู้หรือเปล่าว่ากว่าที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นนักกีฬา e-sport ได้เนี่ยเขาต้องผ่านการฝึกฝนเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ในกรณีว่าถ้าเด็กยืนยันหลังจากที่ได้ไปศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดี และมีการพูดคุยกับผู้ปกครองแล้ว ผู้ปกครองเองก็ต้องมีการพูดคุยกับเด็กเงื่อนไขกติกาค่ะ ว่าถ้าเด็กอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์จริง อยากจะเป็น YouTuber จริงเนี่ยเด็กเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรบ้างที่เด็กจะต้องทำให้เสร็จ แล้วก็ต้องกลับมาใช้กติกาในการเล่นเกมนะคะ ตรงนี้ผู้ปกครองสามารถคุยกับเด็กได้ค่ะว่า ไม่ว่าจะเป็นการเป็นโปรแกรมเมอร์ การเป็น YouTuber การเป็นนักกีฬา e-sport ทุกอย่างเนี่ยต้องมีระเบียบวินัย ต้องมีกฎกติกาทั้งนั้น การที่เด็กเนี่ยต้องมาทำตามกฎกติกาการเล่นเกมตามที่กำหนดกับผู้ปกครองไว้ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยพิสูจน์ว่าเด็กเองสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ค่ะ